มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนเตรียมตัวรับมือฝนตก เปิดจังหวัดที่โดนเต็มๆ ระวังอันตรายด้วย พยากรณ์อากาศประจำวัน กรมอุตุออกประกาศ 14 กรกฎาคม 2566 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ในช่วงวันที่ 16-20 กรกฎาคม 2566 ร่องมรสุมกำลังแรง จะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบนของประเทศไทย เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ ซึ่งกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะ จะมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ พยากรณ์อากาศภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ